วันนี้ตื่นเช้ามาก็วางแผนที่จะทำสวนสมุนไพรนะคะ ตรงนี้เมื่อคืนนอนคิดว่าเอ๊ะที่ตรงนี้ เดิมทีก็น้ำท่วมอะนะคะ แต่ตรงนี้เขาเป็นเนินสูงเนาะ เราก็จะสามารถปลูก ผักและสมุนไพร ไว้ทานเองได้โดยที่ปีหนึ่งปีหนึ่งน้ำก็จะท่วมเอ่อประมาณ สองถึงสาม เดือนอะนะคะ ต่อปีเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลงนี่ก็จะเป็นถ้าน้ำขึ้นมาน้ำทะเลหนุนตรงนี้ก็จะท่วมนะคะ แต่ตรงเนี้ยพอท่วมปุ๊บเขาจะลงเร็วมากๆ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่โนนนะคะ ป้าก็เคลียร์เป็นบางส่วนแล้วก็เริ่มจะปลูกตะไคร้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เริ่มจะปลูกตะไคร้ตรงระหว่างกลางต้นกล้วยนะคะ อ่าแล้วจะปลูกอะไรได้บ้างป้าก็คิดว่าเออปลูกตะไคร้แล้วป้าก็จะปลูกขมิ้นปลูกไพรนะคะ ตรงนี้ป้าก็จะเคลียร์เคลียร์หญ้าออกให้หมด แล้วก็การวางแผนของป้าก็คือจะเอาต้นกระถินเนี่ยนะคะ เก็บมาไว้ทานนะคะแต่แต่ตอเนี่ยตอที่วางเรียงรายอยู่เนี่ย ป้าจะเอาไป เรียงเป็นแนวตรงนี้ค่ะ แนวคะแนนแนว นี่ค่ะ แนวรั้วนะคะ ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าแอ่งลึกมาก ป้าก็จะมาวางเป็นแนวตรงนี้เลย เพื่อที่จะ อ่า ทำที่แรงต้านน้ำเวลาน้ำขึ้นเขาจะไหลขึ้นมาบ่าขึ้นมาบนนี้นะคะ ป้าก็จะเอาตอที่เรียกวางเรียงรายกันเนี่ย เอามาวางไว้ตรงด้านนี้นะคะ ในส่วนของ ที่ป้าปลูกขี้เหล็กไว้แล้วป้าก็จะทำแนวเหมือนกันค่ะ ไว้ไว้ข้างๆกันต้านน้ำไว้ข้างๆกันเลยนี่ป้าก็จะปลูกเป็นแถวไปเลย นี่กระถินต้นนี้ป้าก็จะเอาไว้นะคะ จะไม่ทิ้ง เนาะทีนี้ ทำไมป้าถึงคิดจะปลูกสวนสมุนไพรตรงนี้ คือป้า ปลูกเนี่ยค่ะ ต้นไพรเอาไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้วนะคะ พอป้าเห็นเขางอกได้เขาอยู่ได้ เออ ป้าก็มีแนวคิดว่า ป้าเขาคงอยู่กับเราได้ ป้าก็เลยวางแผนจะปลูกสวนสมุนไพรตรงที่บริเวณนี้นะคะ ก็ไม่กว้างมากนะคะ ก็เป็นบริเวณสักประมาณห้าสิบตารางวาตรงตรงที่เป็นโคกๆโนนๆสูงนี่นะคะ เพราะว่าปลูกตะไคร้แล้วก็ได้ได้ดีอะค่ะ คือคือที่เป็นแอ่งๆตรงนู้นน่ะ ปลูกอะไรก็ค่อนข้างจะแบบพอน้ำมาก็จะไปกับน้ำหมดอะ ทีนี้ป้าก็เลยมีมีแนวคิดว่าเออจะปลูกตรงนี้ทำเป็นสวนสมุนไพร ก็น่าจะได้ผลดีค่ะ เนื่องจากว่าเห็น ต้นไพรงอกได้นะคะ ก็จะมีต้นไผ่ต้นขมิ้นต้น กระชายหรือว่าต้นกะเพราแดงประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ได้ เราก็จะอนุรักษ์เขาไว้ แล้วก็จะมีผักสวนครัวก็คือต้นกระถินที่เขางอกเองป้าก็จะเก็บเอาไว้ด้วย แล้วก็จะตัดแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งก็สวยเชียวค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ให้กำลังใจป้าแล้วก็สนับสนุนป้ามาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ